สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวอนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย น้องอันพารวย กับตาสอนะครับ เพิ่นก็ฝันอีกแล้วนะครับ งวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายน หกหก นะครับ ที่ได้จะได้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลที่กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิป ที่ได้จังได้ก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามแนวทางของคุณตาสอนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนฝันคักฝันแน่ฝันว่าผู้ชายยางมาบอกเลขอยู่หน้าบ้าน เลขสามตัวเป็นเลขเบิ้ลซื้อได้ซื้อง่ายนะคะ จะเป็นตัวใดไปฟังไปชมนำกันเลยค่ะ <laughs> แต่งตัวบอกรอดึงยังว่าบ่รออยู่พี่น้องสิไปไส
ก็เข้าสวนเข้าสวน
อืมเสียหญ้า
อ่าเสียหญ้าเกี่ยวหญ้าตักแตนทุเรียนหมู่นั่นละเฮ็ดก็ก็แกอยู่น้ำบ้านนี่ละ
ทุเรียนบ่ค่ะ ตั๊กแตนแม่ใกล้สิได้จับแล้วต้นนี้เป็นคู่เป็นคู่แล้วอ๋อ
จับแล้วจับแล้วเบิดแล้ว
บ่
เดี๋ยวน้อยเดียวเนี่ย
อืม
ว่าเอาไว้อันให้หลาน
บ่ค่ะ
มันเป็นยังปิดซะก่อน
จังใดเนาะเอายังเนี่ย
อ่านเมื่อน้องหันอหย่างหนูบ่ได้ข้อมูลมาแต่ว่าเต่ามันอยู่หน้าบ้านเนาะเลขที่หนึ่งศูนย์ห้าเนาะ <laughs> คันซื้อตัดสามกลับก็สิถูกอยู่เนาะหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
แมนอันนี้ก็แมน
เต่าไตมาเราไปไสบ่เต่าเพิ่นมาหน้าบ้าน
เขาก็เอาไปปล่อย
ไปปล่อยแล้ว
ตามความฝัน
จ้า อยากปล่อยเต่าได้ปล่อยสมใจบ่งวดบางหัน
อ่า แล้วก็ไปใส่ด่างก็ได้เตามาอีกเอาไปปล่อยอีกที่เขา
อ้าวโตเก่าบ่ เต่าคือไปติดตะดังคนละโตบ่
คนละตัว
แสดงว่าหวยบ้านเฮานี่อุดมสมบูรณ์เต่าหลายเนาะ
แมน
อย่าไปกินเพิ่นเด้อเดี๋ยวตูนเพิ่น
โอ้ยบ่ปล่อยหยังบ่กิน
เพิ่นว่า
ผู้ใดสิปล่อยปลาปล่อยปลาไหลก็บ่กิน
แม่นแม่นบ่ปล่อยแม่นบ่ปล่อยก็บ่กินเต่า
อืม
เต่าเพิ่นว่า
บ่ปล่อยก็บ่กิน
เอาไปปล่อยเอาไปปล่อยนี่เสียอายุยืนเด้อเต่าน่ะ
แม่น
อายุยืนถามเรื่องความฝันคือได้ยินข่าวว่าฝันแล้ว
นี่ล่ะ
ว่ามันเลขสิมีศูนย์แต่เพิ่นกำลังศูนย์อ้าวว่าเกี่ยวกับเพิ่นเฮาเว้าเรื่องเลขเนาะ
แม่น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 
ฝันดีบ่คือได้ยินว่าฝันแล้วนำฮอดเฮียนเลยเดะนี่มื้อนี้ หนูอยากเข้าหนูบ่ได้มาหาตาสอหลายมื้อแล้ว
เอ้ยฝันนี่เนาะเนี่ยเนาะ
มันเป็นจั่งใด
เมื่อคืนนี่ก็ฝัน แต่ก่อนนี่ก็ฝันเขียนไว้แล้ว
จ้า
เป็นใครก็ใจสั่นแรง
หลายตัวแท้
เอาโตมันเป็นตาได้เฮ
มักบ่หนึ่งหนึ่งอ่ะ
มักแล้วหนึ่งหนึ่งบ่ได้กลับเนาะ
บ้าน
มักบ่
ใกล้ทางเสียงดังจักหน่อย
มักหนึ่งหนึ่ บ่ได้กลับซื้อง่าย
อ๋อ อันนี้ฝันมือขึ้น
จ้าฝันว่า
มีคนมาบอกที่บ้านเนี่ยล่ะมาบอกคนขี่เมา
อืมอืมอืม
ขี่ละการทวนทวนคือคนติดยาเนี่ยครับ
จ้า บ้านใดน่ะหน้าตาเป็นบ้าน
บ่รู้บ่เห็น กา
มาแบบที่เมาก็มีแต่ภูมิเจ้าที่แล้วเพิ่นแปลงเตามา
อืม ก็ลักษณะว่าไอ้ จะลืม เก้าหนึ่งเด้อไงปกติละกาครับทวนทวน
อืมฟ้อน
หาหนึ่งหนึ่งเนี่ยเราให้สองตัว
บอกสองประโยคเก้าหนึ่งหนึ่งกับห้าหนึ่งหนึ่ง
อ่า แมน
บอกแล้วฟ้อนไปไสบ่นี่
มันก็เราก็หมุนตัวนะภาษาลักษณะคนเมายาเมาเหล้าไปลักษณะนั้นน่ะถอดเสียเด้อ
อืม
อ่ะบอกยังไง
อ่าอ่า
คล้ายๆว่ามาแบบบ้าๆบอๆมึงเด้อสิบอกมึงเด้อสิเสียบ่สิว่าละมั้งเนาะหน้าตาบ่เคยเห็นซ้ำ
อื ม บ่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 เคยเห็น
สิแม่นภูมิเจ้าที่เจ้าทางนะเพิ่นแปลง
แต่คือ
มา
คือเรื่องมันขึ้นเนี่ยโอ
เพิ่นสิว่าสิ้มาแบบเมาๆสิเสียบ่นอซื้อบ่นอซะดะ
ย โอ้ยขอฝันดีเถอะก็คืออยู่ได้หล่ะเนี่ยมันขึ้นน่ะถ้าก็ฝันดี
จ้า อืม
เพราะว่า
ให้สามตัวเลย
คนเมามาบอกอยู่แล้ว
ให้สามตัวเลยให้สองคู่
สามตัว เก้าหนึ่งหนึ่งกับหาหนึ่งหนึ่ง
อืมบอกเป็นตัวเลย
อืม
พิษแต่ว่าหลักร้อยแต่ว่าตัวท้าย เบิ้ลคือหนึ่งหนึ่งคือกันว่าซื้อง่ายคักก็ยัง
หนึ่งหนึ่งเบิ้ล เบิ้ลเบิ้ล ซื้อง่าย
ตามอยู่ได้งวดนี่งวดต้องหันเบิด หลายกับตัวนี้แล้วงวดนี้สิเอาขึ้น
หนึ่งหนึ่งเจ้
แม่น <laughs> รู้ซื้อตัวละสองพันนั่น
โอ้อะ บอกว่าขนลุกอยู่แล้ว จังได เลื่อนไงกันเด้อ อย่าลืมได้ไง
อืม จ้า
ในความของเขาแหละว่าในความฝัน เขาลูกมาก็ ตีหนึ่ง
มื้อคืนนี่แมันบ่
อืมไม่ขึ้นนี่ละลูกมาตีหนึ่งแล้วก็
เพิ่นมาจังใดเพิ่นจังบอกเลข
บ่รู้
อืม มาคือมาคือคนเมาแม่นบ่เสื้อก็บ่นุ่ง
จำไม่ได้ อืม อืม นุ่งเกงขายาวเสือบ่ใส่
แต่งตัว
คือยังอยู่หน้าบ้านนั่นคือล่ะคือสำหรับคนเมาจังซั่นล่ะ
แต่งตัวคือคนโบราณนี่บ่บ่นุ่งเสื้อ
อ่า
เก้าหนึ่งหนึ่งกับห้าหนึ่งหนึ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นตัวใด
บ่ได้บอกนะ
จ้า
บ่ได้บอก
อืม
อ้าว
ส่วนตัวตาซ้อมักตัวใดระหว่างเก้ากับห้านี่เก้าหนึ่งหนึ่งกับห้าหนึ่งหนึ่งนี่มักตัวใด
ก็มักตัวท้าย
มักห้าหนึ่งหนึ่ง <laughs> หนูก็ว่าสิว่าจั่งซั้นล่ะ
อืม
เพราะว่าคนที่บอกนี่บ่ทันเฒ่าแม่นบ่
บ่ทันเฒ่ากำลังวัยรุ่นกำลังขี้ดื้อนี่นะ
หนุ่มคนหนุ่มบอกเนาะ
คนหนุ่มหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยกำลังขี้ดื้อกำลัง
จ้า
หาเรื่องหาเล่าตามบ้านสิบเจ็ดสิบแปดมันลักษณะ
บอกเลขเบิ้ลน่ะซื้อง่ายเด้อเนาะ
คนเมาเนาะ
เป็นหลักร้อยคนละตัวก็ยากแต่ว่าตัวท้ายตัวเดียวกันเนาะ
อืมอันหนึ่งหนึ่งอ่ะแต่ว่ามันต่อออกไปแล้วนะก็มีสิทธิ์ออกได้คือเขา
โอ้ยมันออกได้เลขปีกายนี่เห็นบ่เลขออกหนึ่งศูนย์หก ปีที่สองมากอะเอ้ยงวดที่สองมากกับหนึ่งศูนย์หก
อ่า
ดีบ่ดีเลขหกตัว <laughs> มันล็อกได้ฮอดหกตัววันนี้พี่น้อง
เลขนี่เคยรวยมาแล้วเลยหกหมื่นกว่าหนึ่งหนึ่ง
บ่ บ่ไม่คือไม่แต่หลายปีแล้ว
หลานชายมาบอก ออกหนึ่งหนึ่ง
จ้า
ว่าเลขหนึ่งหนึ่งนะ บ่มั่นใจกลับไปถามอีก ก็ยังว่าหนึ่งหนึ่งมันห้องใส่เฮาอีก
อืมได้หลายปานใด
ก็เลยใส่ไปพันหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวเดียว ใส่ไปพันหนึ่งได้เลย
บนล่างตัวละพัน
อืม
ปาดพออยากรีขึ้นเนี่ยเนาะให้มาออกงวดนี้ได้เด้อเนาะตาสอ
เออเขา
<laughs> งวดนี้ตาสอจะลงทุนบ่นี่ บอกคักปานนี้ งวดนี้สิลงทุนบ่เพิ่นมาบอกคักปานนี้
บ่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 มีหยังสิลงทุนดอก
อืมมีแต่เงินเงินอยู่นำตั๊กแตนหมดแล้วมันบ่มาลงทุนตั๊กแตน
เพราะเออบ่ซื้อ แน่ บ่มีหยังสิลงทุนมีแต่บอก
บอก เอฟซี
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งฟัง ได้ลงทุนบ่ลงทุน
ออกบ่ออกบ่รู้เว้าให้ฟังฝันแบบนี้
บ่รู้เว้าความ ความฝัน
อืมอืมอืมหนูว่าซื้อง่ายอยู่แล้วเลขเพิ่น
อืม
นั่งอยู่นี่หนูนี่ล่ะสิลงทุนหนูตามงวดว่าหันหนูซื้อบักหลายเนาะบ่ออกเนาะ
อืม
มัก
ฝันเห็นทักษิณคือกัน
งวดนี้บ่
เออ
เพิ่นมาหยังล่ะทักษิณน่ะ
ลักษณะว่าสิบสอง
ค่ะ
ทักษิณนั่นน่ะ
จ้า
กี่เดือนเลขทักษิณอยู่ออกเดือนสิบสองว่าก็คิดอยู่ในใจทักษิณอายุเท่าไหร่กับบ่รู้ ฝันเกี่ยวกับเรา
บ่จักเลยเป็นอายุเท่าใด
เออนี่ล่ะก็เลย ฝันเกี่ยวกับทักษิณ
ผู้เพิ่นบอกนี่บ่บอกเลขสองตัวบอกแต่เลขสามตัวเนาะ
อืม
บอกแต่สามตัวสองตัวบ่บอก
อืม
บ่แน่แน่เนาะตาสอเนาะอ๋อสรุปว่า
ก็เน้นก็เน้นก็เน้นหนึ่งหนึ่งคือเก่านั่นละเน้นหนึ่งหนึ่งซื้อไง
เลขสองตัวนะก็คือหนึ่งหนึ่งเลขสามตัวคือเก้าหนึ่งหนึ่งกับห้าหนึ่งหนึ่งขึ้นหน้าจอให้แล้วเด้อค่ะ แต่ว่าคุณตาสอมักหาหนึ่งหนึ่งมันบ่
แมนแมน
อ้าวให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อค่ะงวดนี้คุณตาสอว่าฟันหน่อยๆ มันมีเลขสามตัวแค่สองคู่คือเก้าหนึ่งหนึ่งกับห้าหนึ่งหนึ่งตัดลงมากับเป็นหนึ่งหนึ่งเลขบ่ได้กลับเด้อค่ะ เพียงแต่ว่ากลับบนกลับล่าง เอ่อไปบนล่างซื่อๆมันบ่ค่ะตาสอ
แมนแมน
เอฟ ซี โชคดีกับตาสอให้ได้เฮเด้อค่ะงวดนี้โชคๆมันๆนะคะ
เอ อเอาไปเฮ็ดเด้อทุกคนทุกคนเด้อ
ครับกับว่ามา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทยาได้สารุปเลขของตาสอนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ถึกสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตาสอฝันอีกแล้ว มีคนมาบอกสามตัวสองหาง งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกหกนะครับ เขามาบอกกับเก้าหนึ่งหนึ่งเหมือนว่า กับหาหนึ่งหนึ่งนะครับ ตัดลงมาสองตัวก็เป็นหนึ่งหนึ่งนะครับ ไปบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสารกินแบงของตะบันนะครับก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับในท้ายคลิปนี้ก็ถือว่ายุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ